เพื่อนสมาชิก วิรัตพิมพ์พนิษฐ์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านได้ยกขึ้นมาปรึกษาหารือ ประเด็นที่ผมต้องการที่จะ ปรึกษาหารือท่านประธานต่อเนื่องก็คือจากคำพูดของท่านประธานเองครับ โชคดีที่ไม่เป็นระเบิด ท่านประธานครับ สถานที่แห่งนี้ ควรจะเป็นสถานที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ วัตถุทุกชิ้น สิ่งที่นำเข้ามาสู่ตรงนี้ต้องได้รับการตรวจสอบทั้งหมด ท่านประธานมีหลักฐานว่า ไอ้กล่องนมนี้มันมีอายุเมื่อ5 ปีที่แล้ว เลยสันนิษฐานว่ามีคนเอามาค้างไว้ สันนิษฐานว่าอาจจะจากการก่อสร้าง ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านประธาน สิ่งแปลกปลอมนั้นหล่นมาจากฟ้า ถ้ามันเป็นระเบิดจริงอย่างท่านประธานพูดนะครับอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนที่มานั่งอยู่ข้างบน พวกเราที่อยู่ตรงนี้ ท่านอย่าคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะคนยุคนี้เนี่ยมันคิดสั้นมาก เพราะฉะนั้นมาตรการ ให้ความปลอดภัยสูงสุดสถานแห่งนี้เนี่ยควรจะต้องยกขึ้นมาพิจารณา ผมกราบเรียนฝากท่านประธานไปครับว่าอย่างไรเนี่ย ถ้าจะให้มีมรรคมีผลเนี่ยกรรมาธิการกิจการสภาน่าจะนำเรื่องนี้ไปศึกษาพิจารณา ว่ามันมีจุดอ่อนมีช่องโหว่อยู่ตรงไหนอย่างไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือไม่ ข้อบังคับที่เราเขียนไว้ใน ข้อบังคับการประชุมในเราพอเพียงไหม ในการที่จะรักษาความเรียบร้อยรักษาความปลอดภัย ถ้ามันไม่พอแก้ไขไหม จะได้ถือปฏิบัติกัน ฝากท่านประธานจริงๆครับเพราะว่าผมสะดุ้งตอนที่ท่านประธานว่าโชคดีที่ไม่เป็นระเบิด ตอนแรกไม่คิดมากครับพอมานั่งตรองดูแล้วเนี่ย แม้แต่ขวดน้ำ หรือ กระป๋องหรือแก้วที่เพื่อนสมาชิกถือเข้ามาท่านประธานครับ ถ้าเกิดเขาคิดร้ายกับเราเนี่ย เขาติดอะไรไว้ในแก้วน้ำตรงนั้นเนี่ยกระป๋องตรงนั้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกถือมาเองนะครับแล้วกดรีโมทปั้งเข้ามาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมาตรการความปลอดภัยสูงสุดต้องมีนะท่านประธาน ประมาทไม่ได้ละเลยไม่ได้ครับ ถ้าสภาแห่งนี้เนี่ยปี68บึ้มขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างจบนะครับ และสุดท้ายท่านประธานครับ ถ้ามันจำเป็นต้องเขียนในข้อบังคับไปยกร่างไปแก้ไขข้อบังคับให้กิจการสภาเข้าไปดู ให้เข้าไปดู แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับข้อบังคับนี้ผมมีส่วน พวกเราตรงนี้มีส่วนที่จะเขียนขึ้นมาแต่ว่าข้อบังคับฉบับนี้ใช้ไม่ได้กับสภาแห่งนี้เลย ในหมวดว่าด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับในสภาแห่งนี้ ผมไม่โทษสมาชิกครับผมโทษท่านประธานครับ ถ้าท่านประธาน เคร่งครัดปฏิบัติตามข้อบังคับนี้อย่างชัดเจน เพื่อนสมาชิกไม่มีใครกล้า ที่จะไปละเมิดข้อบังคับครับ แต่เนื่องจากมีการปล่อยปละละเลย จะโดยเจตนาจะโดยเกรงใจหรือโดยไม่รู้ผมไม่ทราบ แต่ประธานปล่อยปละละเลยเนี่ย สภาแห่งนี้มีแต่ความวุ่นวาย ใครใครทำอะไรทำ จะเรียกว่าตามอำเภอใจก็ถูกใช่นะครับท่านประธานฝากด้วยความเคารพอย่างนี้ผมไม่อยากจะให้เพื่อนสมาชิกมีความดาดเดือนมาขัด มาเคืองกับผมแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันสถานแห่งนี้เราต้องใช้เครื่องมือให้เป็น ต้องใช้ข้อบังคับให้เป็นเพื่อประโยชน์โดยรวมครับขอบพระคุณนะ
ขอบคุณครับ ผมเรียนกับคุณหมอนะครับ ที่ผมพูดว่า ดีที่มันไม่ใช่ระเบิดเนี่ยผมพูดจริงนะฮะ เพราะก็อย่างที่คุณหมอว่าแหละครับ ถ้ามันเป็นวัตถุอันตรายเนี่ยสิ่งที่มันไม่คาดฝันและสิ่งที่เราไม่ปรารถนามันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีกับสภาแน่นอน นั้นผมไม่ได้พูดเล่นครับผมพูดจริงๆ พูดเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าระบบรักษาความปลอดภัยของสภาเนี่ย ขณะนี้เนี่ยมันกำลังมีปัญหาอยู่หรือไม่ นะครับซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการต่อไปในเรื่องของความปลอดภัยผมเชื่อว่าท่านสมาชิกเข้ามาที่สภาเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณครูมานิตก็ได้บอกไอ้ตัวไม้กั้นที่จะกั้น ให้รถของสมาชิกเข้ามาเนี่ย มันก็เปิดทุกคันนะครับ แล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องของความปลอดภัย ของสภาของพวกเราที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาผมเข้าใจทางเจ้าหน้าที่ดีนะครับเพราะว่าสภาเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับมอบมาก็เป็น